สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าซีรีส์เรื่อง เพลิงแค้นถอนรัก เปิดฉากด้วยนางเอก ยิงปืนใส่สามี นายพลลู่เซิงและพระเอกลู่เทียนโย่ก็เข้ามาเห็นพอดี จึงได้ใช้ปืนยิงนางเอก และบอกว่าให้ตามไปอยู่กับคุณพ่อแล้วกัน นางเอกคิดว่าถ้าสามเดือนก่อนไม่ได้แต่งงานกับนายพลลู่เซิงเรื่องของนางเอกและพระเอกจะแตกต่างออกไปจากนี้ไหม นางเอกคือหน้าหลันฝูเยียท่านหญิงปลายราชวงศ์ชิง นางจะฆ่าสามีในวันแต่งงาน เพื่อยึดจวนอ๋องกลับคืนมา และล้างแค้นให้กับครอบครัวที่ตายไป แต่หวีโม่บอกว่าเมื่อนางเอกเลือกแต่งงานกับเดรัจฉานเพื่อล้างแค้น อีโม่ได้สอนนางเอกว่าจะต้องผ่านคืนแต่งงานอย่างไร วันนี้วันแต่งงาน นายพลต้องรับแขก ดังนั้น นายพลต้องดื่มหนักแน่ๆ ให้ท่านหญิงเตรียมน้ำแกงสางเมาใส่ยาพิษไปส่งที่ห้องหนังสือ ซึ่งก็ได้พบกับลูกชายของนายพล เขาเอาปืนมาจี้และถามว่านางเอกเป็นใคร ทำไมถึงได้วางยาพิษคุณพ่อ นางเอกเหมือนจะจำได้ว่าเขาคือลู่เทียนโย่ พอพระเอกเห็นหน้านางเอก ในใจก็คิดว่าทำไมถึงเหมือนกับท่านหญิง ทันใดนั้น นายพลก็ตามมาหาคุณนายเล็กในห้องหนังสือ หวีโม่รีบเอาเอกสารที่นายพลให้แปลมาส่ง นางเอกแย่งปืนจากพระเอกมาจ่อที่คอของเขาขณะหลบซ่อนตัว ถ้านางเอกลั่นไกลใส่พระเอกตอนนี้ นายพลก็จะจับได้ว่าทั้งสองแอบเจอกันจุดจบก็คงไม่แตกต่างกัน นายพลสงสัยจึงได้สำรวจภายในห้อง พระเอกจึงรีบออกมาจากที่ซ่อนก่อนที่จะถูกจับได้ นายพลถามพระเอกว่ากลับมาตอนไหน ทำไมได้รับบาดเจ็บ พระเอกเพิ่งกลับถึงบ้าน จับนักฆ่าได้หลายคน ห่วงว่าจะมีคนซุ่มทำร้ายคุณพ่อ เลยเข้ามาดู ศัตรูฉวยโอกาสในวันแต่งอนุ เราต้องวางแผน นายพลกับพระเอกกำลังจะออกไป แต่ด้วยความที่นายพลไม่ไว้ใจ จึงได้ยิงปืนไปตรงที่พระเอกซ่อนตัว พอไม่มีอะไรผิดปกติ นายพลจึงได้จากไป ความจริงแล้ว นางเอกถูกยิงที่ไหล่ สาวใช้ถามว่าคุณนายเล็กทำไมถูกยิง เพราะนายพลถามว่าในคฤหาสน์นี้มีใครถูกยิงบ้าง นางเอกจึงได้ห้ามสาวใช้ไม่ให้พูดเรื่องในคืนนี้ หวีโม่เข้ามาที่ห้องพอดี และได้ยิงสาวใช้ ท่านหญิงยังใจอ่อนเหมือนเคย ในคฤหาสน์กินคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ลู่เซิ่งจิตใจอำมหิต ขี้ระแวง เมื่อสักครู่ หากพระเอกไม่ดึงเข้าไปซ่อนตัว นางเอกต้องมีอันตรายแน่ๆ นางเอกบอกว่าเทียบกับที่นายพลยึดจวน ทำครอบครัวนางเอกนองเลือด เรื่องพวกนี้เล็กน้อย หวีโม่ไม่อยากให้ท่านหญิงเสี่ยงอันตรายอีกแล้ว หวีโม่จะเป็นคนจัดการกับนายพลเอง นางเอกบอกว่าให้หวีโม่ไปจากที่นี่ เพราะยังไม่ได้ลงในบ่อโคลน ไปใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ แต่หวีโม่ไม่ยอมไป ถ้าไม่ได้ท่านหญิงช่วยไว้ ป่านนี้ก็คงตายไปแล้ว นายพลทำจวนอ๋องนองเลือด นับเป็นศัตรูกับหวีโม่เหมือนกัน บ่อโคลนนี้ หวีโม่จะลุยไปพร้อมๆกับท่านหญิง รุ่งเช้า นายพลโบยหลังนางเอก เมื่อคืน นางเอกอยู่ในห้องกับใคร นางบอกว่าไม่มี การที่นายพลแต่งนางเอกเป็นอนุ ก็เพราะต้องการให้เป็นหน้าเป็นตา อย่ามาทำเรื่องคบชู้สู่ชายที่นี่ พระเอกมาเห็นเข้า ก็ทำให้นึกถึงสมัยที่ยังเด็ก จอมพลก็เคยตีเขาแบบนี้ พระเอกจึงเข้ามาบอกนายพลว่า มีอาวุธมาส่ง ต้องให้คุณพ่อไปตรวจ นางเอกนึกถึงคำพูดของอุ๋ยโม่ว่า ถ้าลงมือกับนายพลไม่ได้ ทำไมท่านหญิงไม่ลองเป็นดอกไม้กินคน กินลูกชายซะ ทำให้พ่อลูกแตกคอกัน พอนายพลจากไป พระเอกก็อุ้มนางเอกเข้ามาในห้อง พระเอกเตือนว่าอย่าได้คิดชั่วๆ ไม่งั้นนางเอกได้ตายคามือคุณพ่อแน่ๆ นางเอกตัวคนเดียวจะตายหรือไม่สำคัญตรงไหน ยังดีที่คฤหาสน์นี้มีคนเริ่มเป็นห่วงนางเอกแล้ว พระเอกสงสัย แม่เลี้ยงทำไมเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่เหมือนกับคนเมื่อวานที่เอาปืนมาจ่อคอกันเลย หวีโม่บอกว่าถ้าจะดึงดูดความสนใจผู้ชายอย่างพระเอก ต้องแสดงความอ่อนแอให้พอเหมาะ จึงจะกระตุ้นความอยากปกป้องของเขาได้ นางเอกขอให้พระเอกไปเอายามาให้ พร้อมแสดงท่าทางยั่วยวน พระเอกบอกว่าอย่าเอาเล่ห์เหลี่ยมมาใช้ เขาไม่พิศวาสหรอก ถ้ายังรนหาที่ตายอีก ใครก็ช่วยไม่ได้ ทันใดนั้น พระเอกก็เห็นกระดิ่งของท่านหญิง ผูกไว้ที่ขาของนางเอก กระดิ่งของท่านหญิง มาอยู่ที่นางเอกได้อย่างไร นางเอกบอกว่าไม่รู้เรื่อง พระเอกจึงบอกว่าหน้าเหมือนท่านหญิงขนาดนี้ ยังมีกระดิ่งอีก นางเอกเป็นใครกันแน่ พระเอกจับขานางเอกไว้ไม่ยอมปล่อย นางเอกจึงได้กัดไปที่คอของพระเอก พระเอกนึกได้ ท่านหญิงราชวงศ์ก่อน ตายไปตั้งสามปีแล้ว พระเอกจะตื่นเต้นทำไม นายพลกลับมาแต่ก็หานางเอกไม่เจอให้คุกเข่าอยู่กับที่หายไปไหนทั้งสองจึงได้เข้าไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้านางเอกมีอาการหายใจไม่ออกจนหมดสตินางเอกกลัวที่มืดแคบเหมือนกับท่านหญิงเลยพอนายพลออกไปพระเอกจึงได้อุ้มนางเอกมาวางไว้ที่เตียงและพระเอกก็ได้พบปานแดงที่คอจึงรู้ว่าเป็นท่านหญิงจริงๆในตอนนั้นพระเอกเห็นท่านหญิงตายไปแล้วจริงๆหลายปีมานี้เกิดอะไรขึ้นกับท่านหญิงทำไมถึงมาแต่งงานกับคุณพ่อหรือท่านหญิงต้องการที่จะล้างแค้นแต่ท่านหญิงตัวคนเดียวแบบนี้รู้ไหมว่าคุณพ่อเป็นคนยังไงส่วนนางเอกก็เหมือนว่าจะฝันร้ายพระเอกจึงได้สวมกอดนางไว้ในฝันนางเอกรู้สึกว่าพระเอกจะกอดนางด้วยพระเอกเหมือนใครคนหนึ่งแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะพระเอกคือลูกชายของจอมพลลู่เซิงจะเป็นคนคนนั้นได้อย่างไรพระเอกวางแผนอีกหน่อยนายพลจะได้รับสายจากเถ้าแก่สี่รอซื้อขายอาวุธสำเร็จแจ้งเรื่องการลอบซื้อให้กับผู้บัญชาการหลิว นายพลบอกให้พระเอกไปพบเถ้าแก่สีกับเขาและนายพลก็สงสัยแผลที่คอของพระเอกเถ้าแก่สีบอกว่าหากนางเอกยอมเต้นรำด้วยจะลดราคาอาวุธให้ นายพลจึงให้นางเอกออกไปเต้นรำระหว่างการเต้นรำเถ้าแก่พยายามจะลวนลามนางเอกจนนางทนไม่ไหวจึงขอไปเข้าห้องน้ำแต่เถ้าแก่ก็ตามไปพระเอกจึงได้ยิงปืนใส่เถ้าแก่เพื่อที่จะช่วยนางเอกไว้นางเอกถามว่ารู้ผลที่จะตามมาหรือไม่พระเอกรู้แค่ว่าใครแตะต้องคนของพระเอกมันต้องตายนางเอกเป็นแม่เลี้ยงเป็นคนของนายพลจะเป็นคนของพระเอกได้อย่างไรพระเอกบอกว่าพูดอีกครั้งสินางเอกกำลังจะพูดพระเอกจึงจูบนางเอกเพื่อไม่ให้นางเอกพูดนางเอกจึงได้ตบหน้าพระเอกและพระเอกก็ห้ามพูดว่าเป็นเมียน้อยของคุณพ่ออีกพระเอกได้เอาปืนให้กับนางเอกถ้ามีคนทำร้ายใช้มันปกป้องตัวเองเถ้าแก่สีตายแล้วลูกน้องของเถ้าแก่มาขอคำอธิบายพระเอกบอกว่าเป็นคนฆ่าเองไม่เกี่ยวกับคุณพ่อและก็ไม่เกี่ยวกับนางเอกให้ปล่อยพวกเขาไป ตามกฎของวงการ พระเอกจะรับกระสุนสามนัด หากยังมีชีวิตอยู่ก็หายกัน และต่อไปถ้าพวกพี่น้องยังอยากจะทำมาหากิน ก็ให้มาทำงานกับพระเอก นายพลลูกกับนางเอก จึงรีบหนีออกไปข้างนอกก่อน แต่พอนางเอกได้ยินเสียงกระสุนปืน ก็วิ่งกลับเข้าไปหาพระเอกอีก พระเอกรับกระสุนสามนัดแล้ว นางเอกจึงพาออกมาทำแผล และได้เห็นพระเอกมีแผลเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่ง ทำไมเขาต้องเป็นลูกของนายพลเซิงด้วย ตอนแรกพระเอกจะทำแผลเอง แต่นางบอกว่าไม่เป็นไร นางเรียนหมอมา พระเอกเลยถามว่าหลายปีมานี้อยู่ข้างนอกคงลำบากใช่ไหม ฝูเอ๋อ นางเอกว่านางไม่ใช่ฝูเอ๋อ คงจะเลือดออกมากจนตาลาย เห็นนางเอกเป็นผู้หญิงคนอื่น มองให้ชัดๆว่านางคือหลงเยียนไม่ใช่ฝูเอ๋อ และไม่ใช่ท่านหญิง พระเอกยืนยันกระดิ่งใจเดียวเส้นนั้น ปราณตรงหลังคอ และก็กลัวการอยู่ในที่แคบ ทุกอย่างยืนยันว่านางคือหน้าหลันฝูเยีย ทำไมไม่ยอมรับ กลัวอะไรกันแน่ นางเอกคิดในใจ บ่อโคลนแห่งความแค้นนี้ นางลากหวีโม่มาพัวพันด้วยแล้ว จะลากพระเอกมาอีกได้อย่างไร อีกอย่าง ศัตรูก็คือคุณพ่อของเขา นางจึงได้บอกว่า นายนี่กระสันจังเลยนะ ที่พูดอย่างนั้นอยากให้รับผิดชอบที่เคยยั่วยวนใช่ไหม ถ้าแบบนี้ทำให้เลิกตอแยได้ก็จะสนองให้ ว่าแล้วก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้น พระเอกบอกว่าเขาจำไม่ผิดและก็ใส่เสื้อผ้าให้นางเอกเหมือนเดิม พร้อมกับพูดว่าอยากทำอะไรก็ได้ขอแค่ไม่ทำร้ายตัวเองอีก คนรับใช้มาบอกกับนายพลว่าเห็นคุณนายเล็กออกมาจากห้องของพระเอก นางเอกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นางบอกอีโม่ว่าเจ็ดปีก่อน นางเจอหมาป่าตัวน้อยในวังก็คือพระเอกในตอนนั้น เป็นครั้งแรกที่เจอเขา เขาถูกขังอยู่ในกรง เนื้อตัวมีแต่บาดแผล นางเอกในตอนนั้นยังเป็นท่านหญิงตัวน้อย จึงได้ให้ลูกกวาดกับเขา ส่วนเขาก็มอบกระดิ่งของรักของหวงให้กับนาง ต่อมาท่านหญิงเข้าวังมาอีก เขาก็มักจะติดตามนางมาตลอด เขาช่างเป็นคนน่าขำ คงเพราะอยากกินลูกกวาดหรือเปล่า จึงได้มอบกระดิ่งให้ หรืออาจกลัวว่าจะหานางไม่เจอ ดังนั้นต้องสวมกระดิ่งอยู่ตลอดเวลา เขาจะได้หานางเจอได้ทุกเมื่อ ท่านหญิงในตอนนั้นรู้สึกชื่นชมเขาแล้ว ทั้งคู่จึงนัดเจอกันคืนวันก่อนสิ้นปี และท่านพ่อจะเข้าวังไปรับเขา แต่คืนนั้นนายพลลู่ก็ทำให้จวนอ๋องนองเลือด นางเอกเลยไม่ได้เจอเขาอีก คนคนนั้นคือลู่เทียนโย่และนายพลลู่เซิงคือบิดาของเขา หากนางฆ่าบิดาเขาตาย เขาจะทำเช่นไร นายพลสังหารพวกเรามากมาย บุกรุกที่ผู้อื่น ยึดจวนอ๋องไป ท่านหญิงกับหวีโม่เคราะห์ดีที่รอดมาได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไม่คิดว่าจะทำอย่างไร ทันใดนั้น นายพลก็เข้ามาที่ห้อง นายพลสงสัยว่าหวีโม่เข้ามาอยู่ในห้องได้อย่างไร นางเอกจึงรีบบอกว่านางอยากเรียนภาษาต่างชาติ เวลาออกงานกับนายพลจะได้ไม่ขายหน้า นายพลโบยนางเอกเพื่อจะเอาคำตอบ ดึกดึกดื่นดื่นไปทำอะไรที่ห้องพระเอก แม้หวีโม่จะขอร้อง เพราะแผลเดิมนางยังไม่หายดี นางเอกจึงได้บอกให้หวีโม่ออกไป นายพลบีบคอนางเอก นางกำลังยั่วยวนพระเอกใช่หรือไม่ ทำไมถึงเสี่ยงชีวิตไปช่วย และทำไมถึงไปหาที่ห้อง นางเอกดิ้นรน เพราะหายใจไม่ออก ทำให้กระดิ่งหลุดออกจากข้อเท้า นางเอกจึงหยิบปืนแล้วยิงไปที่นายพล พระเอกเข้ามาพอดี เห็นนางเอกฆ่าคุณพ่อ จึงได้ใช้ปืนยิงนางเอก และบอกว่าให้ตามไปอยู่กับคุณพ่อ นางเอกรู้สึกตัว นึกขึ้นได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จึงได้วางปืนลง ความจริง พระเอกเคยบอกไว้ว่า หากนายพลมาหาเรื่องนางอีก ให้เอาใบรายชื่อคนที่ลักลอบซื้อขายอาวุธลับหลังผู้บัญชาการหลิว ที่พระเอกฉีกให้ครึ่งหนึ่งให้กับนายพล และให้บอกว่าได้มาจากเถ้าแก่สี นายพลบอกว่าถ้ารายชื่อมีปัญหาจะทำให้นางเอกรู้จักกับคำว่าอยู่ไม่สู้ตาย นางเอกไม่เจอกระดิ่งที่ขาไม่รู้ว่าหลุดไปตอนไหน จึงได้หากระดิ่งท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก มันสำคัญมาก เพราะว่าหากไม่มีกระดิ่งแล้ว คนคนนั้นจะหานางไม่เจอ หวีโม่พยายามบอก เรื่องของพวกท่านมันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ต่อให้หากระดิ่งเจอ ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ และแล้วนางเอกก็เจอกระดิ่งจนได้ พระเอกเอาเสื้อคลุมมาให้นางเอก หิมะตกหนัก เท้าแข็งขึ้นจะทำอย่างไร พอพระเอกเห็นนางเอกตามหากระดิ่งจึงพูดว่า เพื่อของชิ้นนี้ต้องอนาถแบบนี้เลยเหรอ ปากก็บอกว่าไม่ใช่ฝูเอ๋อไม่รู้จักกัน แล้วทำไมต้องทรมานตัวเองเพื่อกระดิ่งห่วยๆนี้ด้วย อย่าทรมานตัวเองอีกเลย เขาไม่อยากเสียท่านหญิงไปอีก ว่าแล้วก็สวมกอดนางเอกไว้ นางเอกคิดในใจ ข้าขอโทษ ไม่อาจวางความแค้นในใจได้ และไม่อาจเผชิญหน้ากับความรักของพระเอกได้ ให้คิดว่านางตายไปแล้วจะดีกว่า นางจึงผลักพระเอกออก แค่หาของดูต่างหน้าของคนรู้จักเก่า ไม่ลำบากนายน้อยต้องมาดูแล ถ้านายน้อยอยากช่วยจริงๆ ขอให้ต่อไป ยิ่งอยู่ห่างๆ เท่าไหร่ยิ่งดี นางไม่อยากถูกนายพลทำโทษอีก พระเอกจึงบอกว่า ได้ ถ้าเพียงมีการถอนแค้น ท่านถึงจะหลุดพ้นบ่อโคลนนี้ เขาจะช่วยเอง นายพลบอกว่า นางเอกได้สร้างผลงานใหญ่แล้ว แค่ทำกระดิ่งผุๆของนางหาย นายพลจึงเอากำไรมาให้เป็นรางวัล แต่เห็นว่านางเอกยังเก็บกระดิ่งไว้จึงถามว่าทำไมถึงได้หวงขนาดนี้ ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ นางเอกจึงโยนกระดิ่งเข้าไปในกองไฟ แล้วบอกว่าทิ้งไปก็จบ นายพลให้นางเอกเตรียมตัว พรุ่งนี้จะพาไปพบผู้บัญชาการหลิว แต่พอนายพลออกไป นางเอกจึงรีบเข้าไปเอากระดิ่งออกมาจากกองไฟ โดยไม่สนว่ามันจะร้อนแค่ไหน นายพลเริ่มสงสัย ในตอนนั้นท่านหญิงได้ตายไปแล้วจริงๆหรือไม่ จึงให้คนไปสืบความเป็นมาของหลงเยียน กับท่านอ๋องราชวงศ์ก่อนว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร นางเอกให้หวีโม่ไปที่เมืองเจียงเพื่อตามหาคน การต่อสู้กับนายพลลู่ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องลองดู นายพลลู่จับคู่พระเอกกับคุณหนูเหมยหน้าลูกสาวผู้บัญชาการหลิว ทำให้พระเอกไม่พอใจ จึงหาเรื่องนางเอกที่พยายามผลักไสเขาออกไป นางเอกบอกว่าแต่งงานกับลูกสาวผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการก็จะหนุนหลังพระเอกได้ไม่ดีตรงไหน พระเอกเคยรับปากจะอยู่ให้ไกลจากนางเอก แต่วันนี้นางเอกมายั่วยวนก่อนนะ ถ้าอยากจะตัดความสัมพันธ์มาก จะมาเป็นห่วงลูกศัตรูทำไม ปากไม่ตรงกับใจ พระเอกจึงได้จูบนางเอกทันที และคุณหนูเหมยหน้าก็ออกมาเห็นเข้า ทั้งคู่ต่างคนต่างยอมรับผิด นางเอกบอกว่านางเป็นคนยั่วยวนพระเอกเอง ส่วนพระเอกก็บอกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว แม้คุณหนูเหมยหน้าจะบอกว่านางเอกเป็นแม่เลี้ยง พระเอกก็ไม่สนใจ ถ้าหากโมโหแล้วก็ให้เล็งปืนมาได้เลย ว่าแล้วก็เอาปืนให้กับคุณหนูเหมยหน้า นางเอกรีบเอาตัวมาบังกระสุนปืนให้พระเอก และพระเอกก็หมุนตัวกลับมาบังนางเอกไว้ คุณหนูยิงปืน พระเอกและนางเอกต่างก็ถามกันว่าเป็นอะไรไหม คุณหนูเหมยหน้าบอกว่า ถึงแม้ทั้งคู่จะทำผิดศีลธรรม แต่ก็ขอให้อยู่ด้วยกันจริงๆ ว่าแล้วก็คืนปืนให้กับพระเอก และจะไปบอกกับคุณพ่อว่าไม่แต่งงานแล้ว พระเอกได้แสดงความจริงใจในความร่วมมือ จึงได้ฝากจดหมายไปให้กับผู้บัญชาการหลิว ถ้าหากเห็นด้วยก็ให้ส่งข้อความมา นายพลให้พระเอกคุกเข่า เพราะรู้ว่าพระเอกจงใจทำลายงานแต่ง และดูออกตั้งแต่แรกว่าทั้งคู่เล่นหูเล่นตากัน คิดไม่ถึงเลย ผู้หญิงของพ่อยังกล้าคิดอะไรด้วย หากนายพลไม่เก็บพระเอกมาเลี้ยง ก็คงอดตายอยู่ข้างถนนแล้ว ว่าแล้วก็เอาแส้ฟาดไปที่หลังของพระเอกแบบไม่ยั้ง นางเอกแอบดูอยู่ ทำให้นึกถึงอดีตที่พระเอกเจ็บตัวอยู่บ่อยๆ และมีแผลใหม่อยู่ทุกวัน นายพลยังโมโห และอยากรู้ว่าพระเอกกับอนุหลงใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน พระเอกไม่อยากให้นายพลทำร้ายท่านหญิงอีก นายพลกำลังจะยิงปืนใส่พระเอก แต่พระเอกก็แย่งปืนมาได้ และจะใช้มีดแทงพระเอกอีก เลยถูกยิงไปที่ขาหนึ่งนัด พระเอกห้ามนายพลแตะต้องเขากับหลงเยียนอีก นางเอกเพิ่งจะรู้ว่า พระเอกไม่ใช่ลูกแท้ๆ เป็นเพียงวัตถุระบายอารมณ์ของนายพล เจ็ดปีก่อนท่านหญิงได้ดึงเขาออกมาจากความมืดจึงได้มีชีวิตเหมือนคนคนหนึ่งบ้าง เขาเคยเสียท่านหญิงไปแล้วหนึ่งครั้ง อย่าได้ผลักไสพระเอกออกไปอีกเลย ผู้บัญชาการหลิวต้องการพบพระเอก ระหว่างที่พระเอกไม่อยู่ นายพลลู่ก็แอบมาลักพาตัวนางเอกไป นางเอกถูกมัดและขังไว้กับหวีโม่ นายพลรู้แล้วว่า นางเอกก็คือท่านหญิงหน้าหลันฝูเยียน เป็นท่านหญิงราชวงศ์ก่อน และเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ นางเอกบอกว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นท่านหญิงราชวงศ์ก่อนจริง จะยอมมาเป็นเมียน้อยนายพลได้อย่างไร นางเป็นแค่สาวใช้ท่านหญิง และรู้ว่าที่นี่มีห้องลับอยู่ในห้องหนังสือที่ปลอมตัวเข้ามาก็เพราะต้องการอยากจะได้สมบัติในห้องลับ นายพลทำร้ายอีโม่เพื่อบังคับให้นางเอกเปิดห้องลับ พอนางเอกเปิดห้องลับได้ ก็พบว่าข้างในนั้นมีทรัพย์สมบัติอยู่มากมาย พร้อมด้วยความทรงจำของท่านหญิงกับท่านพ่อและท่านแม่ นายพลลู่จะเอาสมบัติที่มีไปซื้อปืนเพื่อจะกำจัดผู้บัญชาการหลิวและจะขึ้นเป็นผู้นำแทน นายพลลู่กำลังตื่นตาตื่นใจกับทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย นางเอกจึงได้แทงเขาจากด้านหลังเพื่อแก้แค้นให้กับท่านพ่อท่านแม่ ท่านหญิงรีบปิดประตูห้องลับเพื่อขังนายพลไว้ข้างใน หวีโม่พยายามแก้มัดให้กับตัวเองและมาช่วยท่านหญิงปิดประตูทำให้ทั้งคู่ถูกยิงกันคนละนัด หวีโม่บอกให้ท่านหญิงรีบหนีไป คนเมืองเจียงรอประสานอยู่ข้างนอก อีโม่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวจึงหมดสติไป ท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก พระเอกมาช่วยนางเอกไว้ และได้เฝ้าดูแลรักษาจนผ่านไปหนึ่งเดือน ท่านหญิงถึงได้ฟื้นขึ้นมา และได้รู้ว่าอีโม่ก็หายดีแล้วเหมือนกัน ในวันที่พระเอกและท่านหญิงจะแต่งงานกัน ก็ได้รับรายงานว่าจับตัวนายพลลู่ได้แล้ว หลังจากหนีออกมาจากห้องลับที่ผ่านมานายพลลู่เลี้ยงพระเอกแบบหมาเดรัจฉานตัวหนึ่ง ท่านหญิงอยากจะเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเอง จะได้มีคำตอบให้กับหลายชีวิต และแล้วท่านหญิงก็ได้ล้างแค้นสำเร็จ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าซีรีส์เรื่องเพลิงแค้นถอนรัก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และพบกันใหม่กับการเล่าซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะ